ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล บ่ฮู้ผู้ใดมาเนาะบัด แม่นกิ๊กหรือกักวะ <laughs> คือสิบ่แม่นกิ๊กหรอกเนาะ นุ่มปานนี้
ครับ ลูก
โอ้ มีกิ๊กนุ่มปานนี้ก็ยายรองก็ขาเปแล้ววะ
ลูกมาหา ลูกมาหา
ลูกชายค่ะ
ของมาฝากวันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์
ไม่มีดอกไม้ แต่ว่ามีสิ่งดีๆ มาฝากครับ
เชิญนั่งค่ะ
โอ้ย สุดยอด สุดยอด ตักขนาดเลย ห้องนั่งอะไร คือไฮโซได้เนี่ย
ฮะ
คืองามแท้ บ่เห็นแต่เหิงเลยเนาะ
ยังบ่ทันแต่งหน้าค่ะ
น้องมิวไอ้เพิ่นจัดของส่งอยู่นู่นครับ ครับ ออเดอร์ช่วงนี้กำลัง
ของส่งอยู่ไส
อยู่ในสกลนั่นแหละครับ
เอ้า รถ
ครับ
จักบาท
จัดส่งอยู่นั่น อันนี้โกโก้
โปรโมทเลยอะ โปรโมทพร้อม
เป็นเอามาให้ชิม เอามาให้ชิมตัวนี้น่ะ คือเป็นของชิม
ของชิม
ก็เนาะ อันนี้กาแฟ 32 original
แม่นว่ากาแฟดำแหม
อันนี้กาแฟยักษ์ เอาทีละอย่าง อันนี้กาแฟดำ
เออ
นี่กาแฟดำนะครับ แล้วก็มี
โกโก้
โกโก้ อันนี้ตัวนี้ คุมหิวอิ่มนานได้ถึง 8 ชั่วโมง รูปร่างดี ผิวมีออร่าด้วย
โกโก้นะบอก
ใช่
เออ
สำหรับคนที่ไม่ชอบไอ้กาแฟเนาะ เราก็มากินโกโก้ อันนี้บอกว่าไม่ขมนะครับ โกโก้ตัวนี้ จะเป็นโกโก้รสชาติออกคล้ายๆ โอวัลติน
ชงนี่ชงแบบไหน แนะนำด้วย
ก็นี่นะครับ
น้ำอุ่นหรือน้ำอะไร
น้ำอุ่นครับ น้ำอุ่น
น้ำอุ่นใช่ไหม
ครับผม น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนก็ได้
เออ
ช่วงมานานแล้วนี่คือกาแฟนี่ละมั้ง
แมนแมนแมนครับ คือกาแฟนะครับ
ช่วงกาแฟนี่ละ
นี่นะครับ โกโก้ ซองจะสวยวิ้งมากเลย เป็นโกโก้
โกโก้อย่างเดียวผมไม่ได้ผสมกาแฟ
มีได้กาแฟเลยลุงถา
กาแฟนั่นต่างหาก
อันนี้กาแฟ อันนี้ขมปี๊ดเลยนี่นะ อันนี้เราขมปี๊ดเลยนะ
แบบว่าบ่ใช่นั่นนะ
ไม่มีครีมเทียม ไม่มีอะไรเลย มีแต่กาแฟเนี่ยนะ
กาแฟล้วนๆ
เขาเรียกว่ากาแฟดำหรือเอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่เนี่ยนะ ฝรั่งเขาว่านะ
ไม่ได้ผสม
ครับ
ไม่ได้ผสมครีม
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์นะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
คือบ่แถมคนเลยวะ
โอ้ <laughs> เขาบอกอยากได้ <laughs> ใครที่เป็น FC ของป้าจำลองสหายลุงพล
ซื้อได้ค่ะ ซื้อได้
ซื้อได้แล้วก็
สั่งซื้อในช่องเลย
ครับ สั่งซื้อในช่องแล้วก็มีเราก็มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ ให้คุณป้าจำลองเหมือนเดิมนะครับเนาะ ช่วงนี้สำหรับวันวาเลนไทน์นะครับ ก็หนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อโกโก้หนึ่งกล่อง ก็แถมโกโก้หนึ่งกล่องนะครับ ซื้อกาแฟดำแบล็คคอฟฟี่หนึ่งกล่อง ก็แถมแบล็คคอฟฟี่หนึ่งกล่องนะครับ ซื้อกาแฟกกอก 32 in 1 หนึ่งกล่อง ก็แถมหนึ่งกล่อง
เหมือนกัน
นะครับ เหมือนกัน เลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็เร็วๆ หน่อยนะครับ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ เนาะ มีจำกัด
อันนี้
อันนี้ก็โกโก้เพื่อครับ
โอ้ชองโกโก้เป็นแบบ
ซองโกโก้แบบว่าเอาให้ชิม
กับ อืม
ครับ แต่ตัวนี้นะเป็นสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ มันจะเป็นซองแบบออกทองทอง
ได้จะ
เอ
แบบนี้
กินน้ำ
ครับผม
อ อ่า
คือเมื่อก่อนนี่ก็คือส่งไปให้ FC
ช่องหนึ่งอ่ะใส่น้ำค่ะ
ใส่น้ำ 120 m
ซ้ำนี่บ่
ครับ 120 ml ก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนั้นนะเนาะ
นะครับประมาณอันนี้300 300มิลลิลิตรนะเนี่ย300 ml ตัวนี้ ก็ได้อยู่เข้มข้นอยู่โกโก้เนี่ยนะครับ
น้ำอุ่นเนาะ
น้ำอุ่น แต่ถ้าเป็นน้ำเย็นต้องใช้เครื่องปั่นที่เคยเอามาให้นะ
อ๋อ
ต้องตัวนั้นหมุนปูดปูดปูด ถ้ากินเย็นก็สองซองนะครับ หรือซองเดียวก็ได้
เนาะ ช่องเดียวแล้วมันเปลืองเว้ย
เออกลัวมันเปลืองอะนะ <laughs> นะครับอันนี้ก็มี
ถ้ากลัวมันเปลืองจริงๆก็ใส่เครื่องชงก็ได้
โอ้ยมันก็สิเว่าโกโก้ผู้ใด
มันก็ขายบ่ได้จากเธอแล้วเนาะ
โกโก้ผู้ใดคือบ่แซ่บแท้เพราะว่าใส่น้อยนะ
ก็แล้วแต่ชอบ
<laughs> ครับก็แล้วแต่ชอบนะ
ถ้าชอบย่างเปลืองก็ใส่ครึ่งหนึ่ง หรือใส่
ของของตาถาได้กินกาแฟอยู่บ่ บ่ได้กิน
คอยกินก็ได้ไม่กิน
บ่
เออแต่ว่านี่โกโก้นี่ถ้าไม่ชอบกาแฟก็คือกิน
ก็ได้ค่อยนะ
บ่
โกโก้
แม่นะมันใกล้จะเบิดแล้วกาแฟเออ
อันนี้ก็คือเนาะตอนนั้นก็
แต่ว่านั่นน่ะมันกินตลอด
เออตัวนี้
กินนั่นน่ะนะกินตลอด
ก็จะกินก็ได้ไม่กินก็ได้
ครับผม
ขาดบ่ได้เลยกาแฟกับซามาดิพิษนะแม่นะ
ครับอันนี้เนี่ยมันเป็นตัว original ก็คือทีแรกเลยเนาะทีแรกที่เริ่มเอามาให้แม่ทาน
แล้วเจ้าว่าแม่อ้วนไหม
ไม่อ้วน
เหมือนเดิมบ่
หุ่นผิวเปล่งปลั่ง
บ่ ตอนนี้ไหมตะเบิ่งแม่
ไม่อ้วนพอดี
เมื่อก่อนอ้วนเนาะ
คือเดี๋ยวจะขออนุญาตเอารูปของแม่ ไปหากินอยู่ <laughs> เขาเรียกว่าสมัยขายส้มตำกับปัจจุบันนี้
ติดตาม
<laughs> รูปร่างก็จะเปลี่ยน
เออไปเปรียบเทียบกัน
ใช่ไหมเนาะมันจะเปลี่ยน
มัน มีอันเก่าอยู่นะ
มี
มีอันเก่ากับเปรียบเทียบปัจจุบันนะ
ก็ตอน ใช่เอามาเปรียบเทียบว่าเนี่ยหลังจากกินชามาดิพีชกินกาแฟกกอกแล้วตอนไปนี้ก็เราก็จะมาติดตามนะครับกินโกโก้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมคุมหิวอิ่มนานจริงๆหรือเปล่านะครับ สีงามหลายปัตตาทาเพิ่นกันแห้งสีบัวให้ไปข้างนอกแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ไปคือเก่าละ
ฮะ
ไปคือเก่าละ
ได้ยินบอกว่าไม่ให้ไปอุดรว่าอันตาทาบ่ให้มาภาษาพี่ต้นอ้อว่ะ
ปล่อยไป อย่าติดโควิด
<laughs> อย่า
เราก็กลั
อย่า อย่าอย่าอย่า
วโรคกันแล้ว
แหม
ไม่ได้กลัวอย่างอื่นเนาะ
เออเพิ่นว่าตาถายังบ่ให้มา
ไม่ ได้หึงแต่เขากลัวโรคอันนั้น
เออเป็นห่วงเขาเป็นห่วง
เพราะว่ามันก็
ช่วงนี้โควิดเยอะเนาะ
เป็น
ครับผม
พันหรือเป็นหมื่นแล้ว
รีบไหม
ฮะ
เนี่ย
เท่าไหร่คิดตังค์เลย
ตัวนี้อะครับก็หนึ่งแถมหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวจะแถมเซตนี้จะแถมให้แม่หมดเลยนะ อันนี้ก็คือ ราคาแบบว่า ถล่มทลายจริงๆนะครับ490 บาทเนี่ยก็คือคุณแม่ได้หมดเลยนะครับวันนี้เพราะถือว่าเป็นวันวาเลนไทน์ลูกๆก็เอามา
ค่ะ
มอบให้คุณแม่ใช่แล้วก็
แถมให้แน่ แถมให้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ FC สั่งเลยตอนนี้สินค้าราคาจำกัดเด้ปีใหม่วันวาเลนไทน์เพื่อนซื้อให้
ครับผม วันวาเลนไทน์
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ FC คนไหนที่ ต้องการกาแฟกกอกหรือว่าโกโก้กกอกนะ
ครับ ครับผมมาแล้ว
ก็สั่งซื้อในช่องป้าจำลองสหายลุงพลเลยซื้อเลยตอนนี้
ครับผม
ยิ่งดีเพราะว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้ที่ไหนไม่มี
ครับผม
วันนี้นะให้ FC เข้าไปซูมเบิ่งในเด้อ
ครับ
ซูมเบิ่งแล้วก็สั่งในเด้ออาญาเจ้านาย
ครับผม
เจ้าของ
มัวเมาแต่มาซุมมัวเมาแต่มาเบิ่งโสมว่ายายเว้ายายเว้าม่วนจังสันจังชี่ซื้อกาแฟแน
เจ้าของมาเอง่นะวันนี้นะ
มาส่งถึงที่ครับส่งถึงที่ สำหรับ FC ของป้าจำลองสหายลุงพลนะครับอยากให้กาแฟกกอกนะครับหรือน้องกีน้องนิวหรือแม่ไปหาที่บ้านนะครับก็ เราจะมีแบบเขาเรียกว่าไปนะไปติดตามไปเบิงเขาก็ไปเบิง
อืม ไป
โอ้คำเฮาก็บ่ได้
ชอบ ไปสอบถามไป
ครับ
บ่
ผลงานนี่อย่างพร้อม
แม่ตอนนี้นะมีสายอุดรมีที่จะไปก็โคราชชลบุรีไปหลายๆที่อยู่นะครับทุกที่เลยที่จะไปเปิด
ก็ดีแล้วละมาไปทำมาหากินไกลๆมั่งอยู่ใกล้ๆก็บ่มี
ครับ
บ้านเฮามันบ่มีคนมากระโดกกระเดี่ยอะไรเดี๋ยว
ครับ
เราก็ต้อง
นี้นะ
แต่ว่า
เรา มาเราต้องกลัว
ก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่า อยู่ร้านตรงที่กกอกนี่ก็คือ ไม่ได้ทิ้ง
โอ้
ยังอยู่คือเก่า
อันนั้นแม่ไม่รู้เลยว่าทิ้งหรือไม่
ไม่
เออไม่ยังอยู่เหมือนเดิม
ทิ้งไม่รู้ ค่ะ
คือบางที FC ของแม่เนี่ยเนาะแม่จำลองนี่อาจจะยังไม่ทราบก็เลยว่า
เขาบอกเข้าใจ
ไม่
ร้านยังอยู่เหมือนเดิมของกาแฟกกอกและบายมั่งมีพี่อ้อม ยังอยู่เหมือนเดิม
ก็ได้ยิน
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ก็ได้ยินว่า
Subscribe ค่ะ
อะไร พี่หนึ่ง
อ๋อพี่เน่ง
ว่า เข้าไปอยากเช่าอยากอะไรก็ คล้ายๆได้ยินผ่านๆหู
บอกคือมันเปลี่ยนแบบนี้พอปิดแล้วเนาะแม่ปิดคลิปแล้ว
ไม่เสียงเนี่ย
เดี๋ยวอวยพรให้ลูกก่อน
อ๋อโอเค
วันนี้ลูกมาหาแม่ก็ขอให้อันวันวาเลนไทน์เนาะ
ครับผม
ขอให้ครอบครัวของลูกกิแล้วก็
ครับผม
หลานสองคนแล้วก็ลูกไพ่แน่
น้องนิว
ทำ
ครับผม
จงให้มีแต่ความสุขความเจริญ
กิจการ กาแฟหรืออะไรหมูยอหรืออะไรก็
ครับ
ให้เฮงๆให้ได้เงินเยอะ
ครับผม
รวยแล้วก็อย่าลืมแม่นะ
ๆเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ครับผม <laughs> สาธุ
เห็นไหม รวยแล้วก็อย่าลืมแม่ได้แม่นะไม่เคยลืมเด้อ
โอ้ย ไม่เคยลืมไม่เคยลืมครับไม่เคยลืมแต่ว่า ก็ต้องพรที่แม่จำลองให้ในวันนี้กับตาถานะครับก็ขอให้แม่กับพ่อจงมีแต่ ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักกันไปนานๆนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทร
จ้า
เช่นกันเช่นกัน
เป็นกำลังใจให้ลูกหลานๆเด้อไปหาอยู่หากินเด้อสาธุ
เช่นกันค่ะเช่น
เช่น
ครับผม
กันค่ะ
กัน ให้โชคดีทุกคนนั่นแหละต่างคนต่าง
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
หา